ตอนนี้ผมแกะ support ออกมาแล้วครับ อันนี้องค์ปั้นด้วยดิน อันนี้องค์ปั้นด้วยไอเนี่ยฉีดโม แต่ผมสั่งเครื่องเดินเร็วเกินไป พระขันเละเทะหมดเลย แต่เดี๋ยวผม โอ้โห อันนี้ก็ speed หกสิบ เร็วฟืดฟืดเลย แต่ก็ฉีดโมมาได้ดีดูในใบหน้าท่าน โอ้สี่สี่เซนเว้ยย่อจากขนาดปั้นจริง ปั้นจริงประมาณ ประมาณเจ็ดแปดเซนได้มั้งของจริงเนี่ยขนาดอันนี้ย่อมา โอ้โห เล็กกว่าต้นแบบเยอะเลย ถ้าเกิดผมสั่งช้าอีกล่อไปสองชั่วโมงสามชั่วโมงแน่เลย ถ้าเกิดจะเอาพระขันโอเคครับสี่เซนกำลังดีแล้วผมว่านะทำเป็นจี้ห้อยคอหรือเอาไปหล่อเป็นโลหะก่อนแล้วไปทำจี้ห้อยคอดีเลยครับองค์นารายณ์สวยเลยดูเห็นเห็น detail ก็อาธงชัยก็ไม่ตอบผมเลย ผมก็เครียดอีกแล้วผมก็ไม่อยากไปออกไปกินเหล้าละเป็นหนี้เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วก็พรุ่งนี้มีสอนพิเศษด้วยโอเคครับผมเดี๋ยวเขียนไฟล์องค์นารายณ์ต่อเดี๋ยวไม่ออกไปละกินข้าวก็เขียนไฟล์ใครอยากบูชาใครอยากได้ไฟล์คุยกันนะครับทำฉีดโมก็พันห้าขั้นต่ำแล้วก็ค่าปั้นค่าอะไรก็ผมใครสนใจไฟล์เนี้ยผมให้บูชาไฟล์พันห้าคุณมีไฟล์ผมคุณฉีดโมได้ตลอดชีวิตเลยพันห้าผมคิดไฟล์แค่นี้ขั้นต่ำเลยขั้นต่ำของการฉีดโมผมเลยตอนนี้ผมก็แย่เดือดร้อนใครสนใจไฟล์ติดต่อมานะครับโอเคครับจะนั่งเขียนไฟล์ต่อสี่เซนนะไฟล์ที่ผมจะเขียนให้คือสี่เซนสี่เซนพันห้านะครับคุณได้ไฟล์นี้ใช้ได้ทั้งชีวิตเลยถ้าคุณไม่ทำ memory เสียนะโอเคครับองค์นารายณ์ผมไปแก้ระบบก่อนให้เดินเครื่องเดินช้ากว่านี้ทางจะสองสามชั่วโมงอะครับองค์นารายณ์คุ้มครองครับองค์จริงครับคนเล็กกว่ากันหลายเท่าเลยปั้นทีเดียวคุณให้ใหญ่ให้เล็กขนาดไหนก็ได้ถ้าเกิดคุณมีเครื่องฉีดโมใหญ่พอนะเดี๋ยวไปแล้ว